สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ ห้า ได้เรื่ององค์การจัดการภาครัฐ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญชนา พวงสาย ศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณฑิตา คะเรรัมย์ รหัส ศูนย์สองแปด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสงกรานต์ ฉุนจังหรีด รหัสนักศึกษา ศูนย์สามหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิสาสำราญพันธ์ รหัส ศูนย์สามหกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวี แสงทอง รหัส หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
ความหมายขององค์การ การรวมกลุ่มของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ที่มีการกำหนดโครงสร้าง แบ่งหน้าที่ กำหนดบทบาท และทำงานประสานกัน เพื่อบรรลุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ร่วมกัน องค์ประกอบขององค์การ หนึ่ง พื้นฐานขององค์การ หนึ่ง บุคคลต้องมีอย่างน้อยสองคน สอง วัตถุประสงค์มีเป้าหมายร่วมกัน สาม การจัดโครงสร้างกำหนดหน้าที่และความสัมพันธ์ชัดเจน สี่ การประสานงาน ทำให้หน่วยงานย่อยทำงานร่วมกันได้ ห้า ทรัพยากร เงิน วัสดุ เทคโนโลยี ข้อมูล สอง โครงสร้างขององค์การ หนึ่ง การแบ่งงาน สอง สายบังคับบัญชา สาม การกระจายอำนาจ สี่ การประสานงาน ห้า ขอบเขตการควบคุม สาม เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ กำหนดทิศทางและเป็นตัววัดความสำเร็จ สี่ กฎระเบียบข้อบังคับ แนวทางการควบคุมพฤติกรรมสมาชิก ลดความขัดแย้ง ห้า สมาชิกขององค์การ บุคคลปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ หก เทคโนโลยี ความรู้ วิธีการ เครื่องมือ อุปกรณ์ หรือกระบวนการที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพงาน การจัดโครงสร้างขององค์การ หนึ่ง การแบ่งงาน สอง การจัดแผนก สาม การกระจายอำนาจหน้าที่ สี่ ประเภทของอำนาจหน้าที่ ห้า การมอบหมายงาน หก การรวมอำนาจอยู่ที่ผู้บริหารระดับสูง เจ็ด การกระจายอำนาจ มอบอำนาจไปยังระดับล่าง
แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการประกอบไปด้วย ห้า แนวคิด หนึ่ง การจัดการเป็นการเชื่อมโยงทรัพยากรมนุษย์ สอง เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างองค์การกับสภาพแวดล้อมภายนอก สาม การจัดการช่วยพัฒนา บรรยากาศหน่วยงาน สี่ กำหนดเป้าหมายและวางแผน ห้า รักษาความสัมพันธ์ต่างๆ ในหน่วยงานทั้งทางการและไม่ทางการ ความหมายของการจัดการ หมายถึง กระบวนการในการใช้ทรัพยากรการทั้งหลาย รวมถึงการคำนึงถึงสภาพแวดล้อมขององค์การ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายขององค์การได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำคัญในการจัดการมี ห้า ลักษณะคือ หนึ่ง การจัดการเป็นการทำงานกับคน โดยอาศัยคน สอง ทำให้บรรลุเป้าหมายขององค์การ สาม เป็นการสมดุลกันระหว่างประสิทธิผลกับประสิทธิภาพ สี่ เป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ห้า ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ทรัพยากรในการจัดการมีทรัพยากรพื้นฐานที่สำคัญอยู่ สี่ ประการ คือ หนึ่ง ทรัพยากรมนุษย์ สอง ทรัพยากรในรูปของเงินทุน สาม ทรัพยากรในรูปวัสดุสิ่งของ สี่ ความรู้ในการจัดการ
ความหมายขององค์การภาครัฐนะคะ หมายถึงองค์การสาธารณะ ซึ่งได้แก่หน่วยงานของรัฐบาลทุกๆประเภทที่มีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน แนวคิดหลักในการบริหารงานภาครัฐมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การบริหารภาครัฐมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง สอง การตัดสินใจในการบริหารภาครัฐมีผลกระทบกว้างขวางและรุนแรง สาม การบริหารภาครัฐได้รับการคาดหวังจากประชาชนเป็นอย่างสูงและมีการตรวจสอบ สี่ การบริหารภาครัฐมีเป้าหมายกว้างขวางไม่ชัดเจนและค่อนข้างเป็นนามธรรม ห้า องค์กรการบริหารภาครัฐใหญ่โตและซับซ้อน การจำแนกรูปแบบองค์การภาครัฐ หนึ่ง รูปแบบองค์การภาครัฐจำแนกตามที่มาของอำนาจการปกครอง เช่น อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจฝ่ายบริหาร และอำนาจฝ่ายตุลาการ สอง รูปแบบองค์การภาครัฐจำแนกตามภารกิจและนโยบายสาธารณะ เช่น มุ่งเน้นการกระจายผลประโยชน์ ดูแลและควบคุมกิจกรรมต่างๆ กระจายความเป็นธรรม สาม การจำแนกตามระดับความเป็นอิสระในการบริหารงานสาธารณะ สี่ จำแนกตามระบบการบริหารราชการแผ่นดิน
การบริหารภาครัฐของไทยกับการบริหารภาครัฐแนวใหม่ หนึ่ง การบริหารภารกิจบ้านเมืองที่ดี บริหารราชการเพื่อบรรลุเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดผลประโยชน์สุขของประชาชน สอง เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ สาม มีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ สี่ ไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็น สอง ยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบราชการไทย หลักการและแนวทางมีดังนี้ ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ลดบทบาทของรัฐ บูรณาการทำงานของภาครัฐในระดับต่างๆ สร้างความสามารถในการแข่งขันในพื้นที่ ประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบราชการไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีสาระสำคัญดังนี้ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การสร้างความเป็นเลิศการให้บริการประชาชน ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ สอง พัฒนาองค์การให้มีขีดสมรรถนะสูง ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ สาม เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารทรัพย์สินภาครัฐให้เกิดประโยชน์ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ สี่ วางระบบราชการไทยแบบบูรณาการ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ ห้า การส่งเสริมระบบการบริหารภารกิจบ้านเมืองแบบร่วมมือ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ หก ยกระดับความโปร่งใส ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ เจ็ด สร้างความพร้อมระบบราชการเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
หลักการจัดการภาครัฐแนวใหม่ การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ เกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐประกอบด้วย เจ็ด หมวด หมวดที่ หนึ่ง การนำองค์การ หมวดที่ สอง การวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ หมวดที่ สาม การให้ความสำคัญกับผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หมวดที่ สี่ การวัด การวิเคราะห์ และการจัดการความรู้ หมวดที่ ห้า การมุ่งเน้นทรัพยากรบุคคล หมวดที่ หก การจัดการกระบวนการ หมวดที่ เจ็ด ผลลัพธ์การดำเนินการ การประเมินผลการปฏิบัติราชการตามคำรับรองการปฏิบัติราชการของส่วนราชการ การประเมินผลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการ แยกตามมิติ สี่ มิติได้แก่ หนึ่ง มิติด้านประสิทธิผล สอง มิติด้านคุณภาพให้บริการ สาม มิติด้านประสิทธิภาพของการปฏิบัติราชการ สี่ มิติด้านการพัฒนาองค์การ สรุป องค์การคือการรวมกลุ่มของคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อทำกิจกรรมร่วมกันให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ แบ่งเป็นองค์การภาครัฐที่มุ่งให้บริการประชาชน และองค์การภาคเอกชนที่มุ่งแสวงหากำไร โดยมีหลักการจัดการภาครัฐแนวใหม่เข้ามาช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของภาครัฐให้ดีขึ้น